ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี รีบเข้าสวนนะคะ จะไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง เก้าองศา เอ้ยเก้าองศา เก้าโมงเช้า ห้าองศา เออ เอา มาดูอีกทีกล้องล้มไปตอนไหนเนี่ย <laughs> ได้ถ่ายหรือเปล่า แม่โอชาโชว์ฝีมือ หันมาอีกทีกล้องล้มเฉยเลย ดูดิ กล้องล้มเฉยเลย ไปเดี๋ยวเอาหมวกไปให้พี่หมื่นก่อน เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยมาโกย แล้วก็เอา ใบมันไปปกคลุมต้น ต้นดอกไม้หรือต้นอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวเอาหมวกให้แฟนยายก่อน นี่กระเทียมขึ้นสูงแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ เพื่อน <laughs> ดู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  ถอยมานิด ถอยมานิด จะไป นี่ โอ้ย เห็ดมันอยากออกมากเลย ออกอยู่ <laughs> ดูดิ โอ้ย มันอยากออก เห็ดที่ยายเก็บกินอ่ะ แชมเปญหยง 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 โอ้ย เนาะ เดี๋ยวไปดูตรงต้นไอ้นั่น ไอ้ลูกแพรที่ยายเคยเก็บมาดูซิว่ามันจะออกอีกไหม ดูมันอยากออกมากเลย ไม่ออกอยู่ในทางเดินเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็เห็ดนะเนี่ย เห็ดอะไรน่ะ แม่มด แม่มดอะไรน่ะนะ นี่ เจล กินได้นะเนี่ย ที่เขาบอกว่าเอาไอ้เนี่ยมันไปทาหน้าเนี่ย ถ้าพอพอมัน พอมันไอ แก่มาเหม็นมากเลยเห็ดตัวนี้ นี่เขาบอกว่าเอาอันนี้ไปทาหน้านี่ เห็ดอะไรไม่รู้แหละจำไม่ได้แล้ว แต่แม่มดแม่มดเนี่ย มันเคยขึ้นอยู่แถวๆนี้แหละ กินได้ ไม่กินล็อกอันเดียวไม่คุ้ม เนี่ยเขาบอกเอาเจลมันไปทาหน้าห้องนี้ โอ้เห็ดเริ่มออกแล้วหน้าหนาว จะได้ไปเก็บเห็ดบ่ใหญ่ <laughs> เหลืออีก เหลืออีก สองอาทิตย์ สองสามอาทิตย์แหละสองสามอาทิตย์ นี่ทีนี้ก็มาแกะวอลนัทนะคะพี่หมื่นบีบไว้ให้นี่ เพียบเลย <laughs> ว่างๆนะดูดิ Nur ungeflügt noch. Oh,
Hm?
oh, kann nicht flüchtig sein.
Kann ich pflücken, warum leider?
<laughs> Einmal voll schön. Zwei einmal voll. นี่แห้งอีกแล้วนะคะ สองวันแห้ง อีกอันหนึ่งก็จะแห้งแล้ว แล้วยายก็จะผ่าตากอีก วันนี้ยังไม่ได้เผาไฟเลย วันนี้แดดออก นี่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ที่ตากเมื่อวานนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้ว ยายขยายตรงนี้ตรงหม้อออกมาไว้ด้านข้างเนาะเพราะว่าตรงหม้อมันไม่ร้อน มาหาให้แฟนยายนะคะวันนี้เนี่ยมันฝรั่งต้ม เหลือ จะมาทำสลัด ส่วนอันนี้แตงแตงกวาดองของเรานะคะที่เราดองเนี่ย ก็จะมา หั่นอันนี้หอมใหญ่แล้วก็ผักชีวิ่งเข้าสวนไปเก็บมามืดๆเมื่อกี้ เนาะ กับสเต็กหมู นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆน่ากินไหม นี่ มันฝรั่งสลัดแตงดองสเต็กน้ำซุปร้อนๆผลไม้น้ำผลไม้ นี่ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วจ้า ไปจัดเสิร์ฟยายยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร <laughs>